ครั้นถึงสนามยุทธเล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 ให้หยุดพล พระเจ้ามนเทียนทองเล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 พองสี ลงจากคอคชาเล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 สักดาดีขึ้นสู่ที่ประทับเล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 บนพลับพลา
บาทเอ่ย นานเอ่ย พวกเสนา เอ่ยใหญ่น้อยเอ่ยคอยรักษาพร้อมกันทุกหมู่หมวด ตรวจตรา เหล่าโยธาชักอ้อม ล้อม วง
เมื่อนั้น เจ้ากรุงจีนชื่นชม สมประสงค์ ตรัสสร้างกามณีผู้อาจองค์ ขับมาตรงออกไปก่อนชวนร้อนราน
บัดเอ้ย บัดนั้น กามณีชาญชัยเอิงเออเอิงเอยใจหานน้อมเสียนรับรถ พจมานก็ควบมาเพ่นทยานเอ้ยก็ควบมา เพ่นทยานเอิงเออเอิงเอย ออกมา บัดเอ้ยเอ้ยบัดนั้น เจ้าสามิงพระรามเอ้ยงามสง่า แล ดูกามณีเอ้ยมีศักดา เห็ นกายาหุ้มเกราะ ไม่เหมาะใจ ถ้าแม่นออกจู่โจม โรมรัน เราจะฟันแทงลง เอยที่ตรงไหน จำจะหล่อลวงเขา เอยเอาชัย จึงจะได้ชนะ เอยกะศัตรู ประการหนึ่ง มากึ่ง กำลังกัน ต้องพ้นพันให้หย่อน เอยจนอ่อนหู กับอาหนึ่งเราสาย เอยจะได้ดู พอได้รู้ช่องลอด เอยสอดทวนแทง
จึงให้ลามบอกแก่ กามนีสองเรานี้มีศักดา ล้วนกล้า แค่จะชิงชัยเป็นเยี่ยงอย่างในกลางแปลงจงสำแดงไว้ยศให้งด งามเราอย่าเพ้อเข้ารานรุก บุกกระนำ จงมารำเพลงทวนสวนสา น้ำใครรายรำทำได้เหมือนบิดเบือนตามจะลือนามเฟื่องฟุ้งทุกกรุงไกล
เอ้ยนี่นะลาม ท่านจงไปบอกกับท่านแม่ทัพจีนที่เถอะว่า ในฐานะที่เขาเป็นแขกแปลกเมืองมา เราใจเขาลำก่อนแล้วเราจะลำตาม
อ๋อได้ ว่ายังไง ฝั่งนู้นว่ายังไง เจ้าเป็นใครเนี่ย
เป็นมอน
เจ้าเป็นมองมีอาชีพอะไร
วางระเบิด
มีอาชีพวางระเบิดสีแล้วงานนี่กูจริงแน่เลยมันมีอาชีพวางระเบิดฝั่งจริงนี่ต้องตายกันแน่เลยตายกันหมกแน่ๆมันมาทีเดียวมันวางระเบิดเลยต้องตายแน่ๆกันเล่นงานนี่ต้องตายแน่ๆเลย มึงเฉียววิ่งตามกูทำไมเนี่ย
ก็ตามหารักไง
ตามหารัก แล้ว เนี่ยอังเนี่ยของมึง <laughs> นะ
ลืม
ถ้าตรงแฉนี่ของอัวนะ หรือเป็นมอง เนี่ยอันเนี้ยของอัว เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เข้าใจอ๋อได้
<laughs> จริงๆเนี่ยนะอัวนี่ก็มีเชื้อพม่าอยู่เมืองกัง ซึ่งตาระแม่จังทากยองกงกงนังเป็นมีศักดิ์เป็นยาของอัวซึ่งตาระแม่จังทากยองกงกงนังก็เป็นแม่ของอัวนางเองไม่ใช่เป็นแม่ของแม่อัวนะ แม่ลงตีเร่งบ่อยจังเลยเว้ย จริงๆแล้วเนี่ยนะอัวเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นหลังของตาละแม่จังทากยองกงกงซึ่งเมื่อก่อนนั่งอยู่ที่เมาะตาแหม่งย้ายมาเมาะตามะแล้วตรงนี้เนี่ยอยู่ที่เมาะลังเลิงจริงๆแล้วเนี่ยอัวเนี่ยก็มีชื่อพม่าอยู่เหมือนกัน
ไอ้บ้า
นั่นแหละชื่อพม่าของอัว หรือรู้ไรยังไงว่าชื่อของอัวว่าชื่อว่าไอ้บ้า
ก็เดาเอาไง
เราเอาใช่ไหมงานนี้ดิลือมาเชียมาไม้ไหนกับฝั่งเชียงเรา
คือฝ่ายท่านเป็นฝ่ายมาเยือนก็ให้ฝ่ายท่านลำก่อนแล้วส่วนฝ่ายเราสมิงพระราม จะเป็นฝ่ายลำตาม
เจ้าเป็นสมิงพระรางเหรอ
ฝ่ายของเราไงนายเราให้มาบอกกับท่าน
มึงทำไมจะต้องเก๊กเสียงหล่อเลยวะ
โอ้โหก็หน้าตาอย่างเงี้ยโอ้โหแต่งอย่างเงี้ย พูด
จะต้องหล่อไว้ก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่พูดไปก่อนไง
หรือถืออะไรมาวะ
อ๋อดาบไง
ดาบ
แต่มันสะท้อนแสงไปหน่อยมันไม่มีไอ้
<laughs> อุ้ยลืมไปไม่มีหลวก ฝั่งเจ้านั่ง ให้ฝ่ายเรานั่งเป็นฝ่ายลังกล่องส่วนฝ่ายเจ้านั่งจะเป็นฝ่ายลังต่างใช่ไหม อ้อหลาย
อ๋อหลาย
<laughs> หลายเลยแล้วเราจะไปบอกทั้งแม่ทักฝั่งเรานะ อย่าเชื่อกัน โอ้ย เหมือนอะไรไม่เสกสักอย่าง ไต่เท้า ฝั่งพำฝ่ายพม่านั่ง
หมีพระราม ต้องลำตาม
มังบอก เฮ้ยให้ฝ่ายกูพกกล่องสิ โอ้โธ่ ลือบอกว่ามาก็ให้ว่าบอกกล่องสิ ไต่เท้า ฝ่ายพม่านั่งมังบอกว่าฝ่ายเรานั่งเป็นฝ่ายมาเยืองเพราะฉะนั้นมังให้ฝ่ายเรานั่งเป็นฝ่ายลังกองส่วนฝั่งมังนั่งจะเป็นฝ่ายลังตางฮ่อฮ่อฮ่อ